อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
แม่กินตรงนี้สิ เอา กินเผ็ด โอ้เผ็ดอ่ะ เผ็ดอ่ะ โอ้โห
อย่า
เผ็ดไหม
ผักชีลาวอยากมีส่วนร่วมค่ะเพื่อนๆ มากิน ขนมจีนน้ำยากะทิกับแม่ล้อมดาวเด้อ ข้นมากเลยค่ะ
เผ็ดไหม
ผักชีลาว
ไม่กินใช่ไหม ก็ไม่ต้องเปิด เผ็ด หวาน ไข่ ไข่ เผ็ดไหม
ผักชีลาว
เผ็ด หวาน เผ็ดไหม
ผักชีลาวกินกับแม่ล้อมดาวเด้อเพื่อนๆเลยอร่อยมากๆเลย ทำน้ำยากะทินะคะเพื่อนๆโอ้เสียงน้องเอิญเอิญจ้ะกินแตงค่ะ อยากมีส่วนร่วมค่ะเพื่อนๆโอ้ย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆมา กินด้วยกันเนาะจ้ะเนาะ กินด้วยกันเนาะ หลานสาวสองคน มาให้พี่เนม มากินด้วยกันจากเพื่อนๆ
ที่ไง
กินหน่อยเสียงน้องเอิญเอิญนะคะเพื่อนๆ
มันหวานกิน
เสียงน้องเอิญเอิญกับน้องเนมนะคะ
กิน ไข่ ไข่
อยากมีส่วนร่วมค่ะเพื่อนๆ มากิน ขนมจีนน้ำยากะทิกับแม่ล้อมดาวเด้อ ข้นมากเลยค่ะ
ไม่ ไข่อ่ะเอาไหมไข่
มากินขนมจีนกันจ้าเพื่อนๆ ขนมจีน น้ำยาปลาทูนะคะเพื่อนๆ
เนี่ยหวาน
น้ำยาปลาทูนึ่งจ้ะ
หวานอ่ะ
หวานหวาน
เออหวาน
เปรี้ยว เปรี้ยวหวาน
อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ไข่ ไข่
ขนมจีนเหรอ อยากมีสุด กินแตงอ่ะ อยากมีสุด กินแตงอ่ะ
ยายนั่งแย่
นั่ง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 โอ้ยอยากมีส่วนร่วมมา อ่ะนั่ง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 จากเพื่อนๆ แม่ลอมดาวไม่ได้ไป
จ๋า
กินอ่ะ
ไม่กินใช่ไหม ก็ไม่ต้องเปิด
เพื่อนๆมา กินด้วยกันเนาะจ้ะเนาะ กินด้วยกันเนาะ หลานสาวสองคน
จ๋า
กินอ่ะ กิน
ไหมกินอีกไหม
กินเลย โอ้โห กินเลย
กินไหมกินอีกไหม
กินเลย โอ้โห
น้ำยาปลาทูนะคะเพื่อนๆ
เนี่ยหวาน
ขอหน่อย
เนี่ย
เยอะ เผ็ด ไปชิม กินเลย ดัง
ขนมจีนเหรอ
กิน
ไม่กินใช่ไหม ก็ไม่ต้องเปิด
เพื่อนๆ <laughs> ผักเด้อค่ะเด้อผัก มากินด้วยกันจ้าเพื่อนๆ เอาให้พี่เนม มากินด้วยกันจ้าเพื่อนๆ
ที่ไหน
กินหน่อยเสียงน้องเอิญๆนะคะเพื่อนๆ
เอ้า
กินตรงนี้สิเอา
กินเผ็ด โอ้เผ็ดอ่ะ เผ็ดอ่ะ โอ้โห
อย่า
เอาไหม
แค่นี้ก่อนเนาะ
กินเลย กินอย่าง
อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
เอ้า
เพื่อนๆ <laughs> ผักเด้อค่ะเด้อผัก มากินด้วยกันจ้าเพื่อนๆ
กินเลย ดัง
ขนมจีนเหรอ
กิน
เดี๋ยวให้ตาเอาให้เอาจ่อเอาให้
เผ็ด
ไม่เผ็ด
กินแตงค่ะ อยากมีส่วนร่วมค่ะเพื่อนๆโอ้ย สวัสดีค่ะ มากินขนมจีนกันจ้าเพื่อนๆ ขนมจีนจากเพื่อนๆ แม่ลองดาวไม่ได้ไป
กินเลย ดัง
ขนมจีนเหรอ
กินตรงนี้สิเอา
<laughs>
กินเผ็ด
อยากมีส่วนร่วมค่ะเพื่อนๆ มากิน ขนมจีนน้ำยากะทิกับแม่ล้อมดาวเด้อ ข้นมากเลยค่ะ
กินตรงนี้สิเอา กินเผ็ด
ขอหน่อย
เนี่ย
เยี่ย เผ็ด ไปชิม
เพื่อนๆมา กินด้วยกันเนาะจ้ะเนาะ
แล้ว
กินด้วยกันเนาะ หลานสาวสองคน
หวาน
น้ำยาปลาทูนึ่งจ้ะ
หวานอ่ะ
หวานหวาน
หวาน
เปรี้ยว เปรี้ยวหวาน
เผ็ด
กินแตงค่ะ อยากมีส่วนร่วมค่ะเพื่อนๆโอ้ย สวัสดีค่ะ มากินขนมจีนกันจ้าเพื่อนๆ ขนมจีนจ้าเพื่อนๆ แม่ลอมดาวไม่ได้ไป ขนมจีนเหรอ
กินตรงนี้สิเอา กินเผ็ด
อยากมีส่วนร่วมค่ะเพื่อนๆ มากิน ขนมจีนน้ำยากะทิกับแม่ล้อมดาวเด้อ ข้นมากเลยค่ะ
กินตรงนี้สิเอา กินเผ็ด
ขอหน่อย
เนี่ย
เยี่ย เผ็ด ไปชิม
เพื่อนๆมา กินด้วยกันเนาะจ้ะเนาะ
แล้ว
กินด้วยกันเนาะ หลานสาวสองคน
หวาน
น้ำยาปลาทูนึ่งจ้ะ
หวานอ่ะ
หวานหวาน
หวาน